แดกน้อยเป็นคางคก แดกเยอะเป็นจิ้งเหลน คอมโบก่อนเร็ว คอมโบ คอมโบโชว์แล้วนะครับ นี่ แดก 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 โอ้ย เย็ดแม่ แดก ต้องป้อนพวกมึงอะ นี่อาหารเนี่ย ในนี้ก็มี เอาแดก แดก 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 ชึกชึก แดก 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 คอมโบแล้วก็แดกนะครับ นกเอี้ยงนะครับ มันกินทั้งวันนะ เนี่ย ถ้าโดยเฉลี่ยนะ มันจะกินประมาณครึ่งกระป๋อง เกือบครึ่งกระป๋องนะ กินเยอะมาก กินทั้งวันนะครับ แล้วก็ดูครับ ให้ดูรูปร่างพวกมันนะครับ เพรียวๆ เพราะมันใช้พลังงานเยอะนะครับ นี่กิจกรรมทางกายของน้องเขานะครับ เป็นนกที่แบบคึกและอาดนะครับ กระโดดทั้งวัน ร้องทั้งวันนะครับ พลังงานมันก็ใช้เยอะนะครับ รูปร่างมันก็เลยเป็นแบบนี้ นี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าเขาสร้างมานะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวให้ไปดูนะครับ แดกน้อยเป็นคางคก แดกเยอะเป็นจิ้งเหลน นี่แดกเยอะนะ ไม่อ้วนนะครับ แล้วมาดูนกเขานะครับ เห็นไหม นกเขานะครับ นี่ดูอาหารนะครับ นี่ก็คือจะครึ่งเดือนแล้วนะ อาหารยังไม่ยุบเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นสัตว์ มันเป็นนกที่กินอาหารน้อยมากนะครับ แล้วน้องก็จะอยู่นิ่งๆ ไม่ค่อยกระโดดเหมือนนกเอี้ยง เห็นไหม ก็จะร้องกุ๊กกุ๊กครูแค่นั้น จุกกุ๊กครู น้องก็ร้องแค่นั้น แล้วก็อยู่นิ่งๆ นะครับ แล้วก็ดูนะครับ กินนิดเดียวแต่ตัวบวมๆ ทรงคางคกนะครับ เห็นไหม พลังงานไม่ค่อยใช้นะครับ กินนิดเดียวแต่เป็นคางคกนะครับ แดกน้ำมา แดกน้ำแล้ว เกี่ยวน้ำให้ จุบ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  สงสัยมันนะครับ นี่ก็พระเจ้าเขาสร้างมาให้นะครับ ซึ่งมันจะมีเหตุผลของมันนะครับ แดกน้อยเป็นคางคก ไม่ค่อยแดก มันแดกน้อยมาก อาหารไม่ค่อยยุบนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมันจะโชว์คอมโบนะครับ คอมโบหน่อย โชว์คอมโบหน่อย แดก แดก เออ โชว์คอมโบหน่อย แมงวัน แมงวันนะครับ น้องจะกินแมงวัน พึบพึบพับพับเลย เห็นแมงวันไวมากตัวเนี้ย ไวมาก โชว์คอมโบนะครับ ขอบคุณครับ ไอ้ดำ ขอบคุณครับ คอมโบหน่อย นิ่งแล้วนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ แดกเยอะเป็นคางคก แดกน้อยเป็นจิ้งเหลนนะครับ คุณคางคกทรงเบาหวานแดก